วัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ผัดเผ็ดปลาดุกครับผมผัดเผ็ดปลาดุกเหลืองๆหอมๆพี่น้องใส่กับผักชีโหระพาเนาะ ใส่พริกไทยเม็ดลงไปพร้อมโอ้คักๆเลยพี่น้องสีสันจัดจ้านเป็นตาแซ่บขนาด เบิ่งปลาดุกติล่ะ โอ้เฮ็ดมาฮ้อนๆพี่น้อง พุ้นล่ะโอ้ยฮ้อนขนาด เบิ่งเนื้อปลาติล่ะพี่น้อง คักๆเลยครับผม นี่ ปาดโธ่ ใส่กับบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องลมวอยๆมื้อนี้มาครับมาครับ แซ่บกันพี่น้อง อื้อหือ โอ้แซ่บขนาดพี่น้อง อืมปลาดุกสดๆ จากตลาดเลย อืม อืมเนื้อไข่บ่ปลาดุก อืมพอเคยเห็นปลาดุกไข่พี่น้อง อืม แซ่บบักคักเด้อ บ้า ใส่กับข้าวเหนียว ได้ข้าวเหนียวมาพี่น้อง อืม อืม เข้ากันขนาด เนาะ พี่น้อง มาครับ โอ้ฮ้อน อืม อื้อหือ เนื้อปลา นุ่มขนาด พู้นน่ะ โหระพาก็ หอมพี่น้อง ผักชีก็มี ใส่กับผักชีลาว โอ้ ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ราดเลย มาพี่น้อง แซ่บกันครับผม อืม ไปเบิดแล้วพี่น้อง น้ำค้าง <laughs> อืม โพดว่ามันแซ่บครับ ไปซื้อมื้อเช้านี่ปลาดุกเลย โลละร้อยเก้าสิบ เออ โลละเก้าสิบบาท บ่แม่นร้อยเก้าสิบ โลละเก้าสิบบาท ได้ห้าหกตัวครับ เอามาใส่กับแกงเผ็ด คักเลย ใส่กับบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าบ้านเฮาพี่น้อง ลมเย็นดีพี่น้อง ฝนสิตกบ่ คักๆ พี่น้อง อื้อหือ ฮ้อน หอมเข้ากันอะกับผักชี อืม บักคักเลย โอ้ แซ่บพี่น้อง เอา มื้อนี้บ่แม่ก็ขอลากันไปก่อนครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงนอนหลับได้เงินหมื่นนอนได้เงินแสนครับ สำหรับมื้อนี้บ่แม็กลาไปก่อน สวัสดีครับ